สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอเสนอคอมเมนต์ของคนต่างชาติ ต่อประเด็นรถไฟฟ้าของไทย เมื่อได้ดูคลิปจาก YouTube แล้ว เรามาลองฟังกันดูนะคะ ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นคอมเมนต์สั้นๆค่ะ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ สถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพสวยงามและสะอาดมาก คอมเมนต์ต่อมา นี่คือสิ่งที่มะนิลาต้องการ ระบบ เอ็ม อาร์ ที มีระเบียบ ทันสมัย มีระบบปรับอากาศ คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ฉันมาทำงานที่คูเวต ฉันอยากจะไปเที่ยวเมืองไทย แต่ฉันก็กลัวว่าเงินของฉันจะไม่พอ ฉันอยากจะสอนที่เมืองไทย แต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะไปที่นั่น คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ฉันชอบไปเยี่ยมชม เพื่อนของฉันบอกว่าคนไทยใจดี คอมเมนต์ต่อมา ว้าว บี ที เอส ในกรุงเทพมีสถานีที่สวยงาม คนที่ใช้บริการคงมีความสุขมาก ในการเดินทาง มีความสะดวกและเข้าถึงได้ง่าย คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบที่จะเห็นมัน เพราะมันวิเศษมาก ฉันอยากจะไปเที่ยวเมืองไทย เพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีเทคโนโลยีขั้นสูงแบบนี้ด้วย คอมเมนต์ต่อมา ในขณะที่เวียดนามก่อสร้างรถไฟฟ้ายังไม่ยอมจะเสร็จสักที แต่ไทยมีการเปิดบริการเส้นทางสายใหม่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา สถานีรถไฟใหญ่มากและสะอาดมาก ขอบคุณพระเจ้า ในประเทศไทยตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ในตอนนี้ประเทศไทยได้เปิดเส้นทางรถไฟฟ้าหลายสาย ช่วงที่มีการทดสอบระบบสามารถใช้บริการได้ฟรี คอมเมนต์ต่อมา บี ที เอส ไม่ใช่วงดนตรี เคป๊อป แต่เป็นรถไฟฟ้าในกรุงเทพ ที่สถานีบางหว้าสามารถเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินได้ คอมเมนต์ต่อมา ปกติแล้วประเทศไทยจะมีฝรั่งมากมาย แต่ตอนนี้มีฝรั่งเพียงไม่กี่คน คงเป็นเพราะไม่สามารถเข้าประเทศไทยได้ คอมเมนต์ต่อมา ภรรยาของฉันทำงานที่พิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสัน ฉันใช้รถไฟฟ้าบ่อยครั้ง แล้วลงที่สถานีสนามกีฬาแห่งชาติเพื่อไปหาเธอ คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักกรุงเทพ กรุงเทพเป็นหนึ่งในเมืองโปรดของฉันเลย คอมเมนต์ต่อมา สายไฟสายเคเบิลเหล่านี้บ้าคลั่ง ลากยาวไปทุกหนทุกแห่งตามถนน ถ้าเอาลงใต้ดินได้จะดีมาก คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้น่าจะเป็นคนไทยค่ะ ประเทศไทยมีโครงการเอาสายไฟและเคเบิลลงใต้ดินอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มต้นจากกรุงเทพชั้นในไปสู่รอบนอก คอมเมนต์ต่อมา ใช่ หลายเมืองในเอเชียเรายังคงเห็นสายไฟฟ้าและโทรศัพท์ แขวนอยู่ด้านบนของเสา เพื่อให้เมืองสวยงาม พวกเขาต้องฝังสายเคเบิลเหล่านั้นทั้งหมด ประเทศไทยเป็นประเทศโปรดของฉันในเอเชีย คอมเมนต์ต่อมา สวยจัง อยากเที่ยวเมืองไทยสักครั้ง แล้วลองใช้บริการรถไฟฟ้าดู โดยเฉพาะนั่ง บี ที เอส เพื่อได้ชมวิวของเมือง คอมเมนต์ต่อมา พระเจ้าช่วย ฉันอยากไปกรุงเทพจัง ฉันไม่เคยไปกรุงเทพ กรุงเทพเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวในฝันของฉัน คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพมีระบบขนส่งสาธารณะที่ยอดเยี่ยม เหมาะสมแล้วที่จะเป็นกรุงเทพ คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพเป็นสถานที่น่าตื่นตาตื่นใจ ฉันสนุกกับการเรียนรู้สิ่งต่างๆ คอมเมนต์ต่อมา รถไฟฟ้าในกรุงเทพคล้ายกับ แอล อาร์ ที รถไฟฟ้าที่กัวลาลัมเปอร์ คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักเมืองไทยและอาหารไทย กรุงเทพเป็นเมืองที่มีระบบขนส่งมวลชนที่ดี โดยเฉพาะระบบรถไฟฟ้า คอมเมนต์ต่อมา ฉันได้ใช้บริการทั้ง บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที แล้ว ตอนที่ฉันไปพักร้อนที่กรุงเทพ ระบบรถไฟฟ้าช่วยให้เดินทางได้ง่ายมาก คอมเมนต์ต่อมา ครั้งสุดท้ายที่ฉันใช้บริการ ฉันจำได้ว่า บี ที เอส อัดแน่นมาก ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษได้จริงๆ ตอนนั้นฉันจึงกลัวว่าฉันจะออกผิดทาง ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมา ตอนนี้ฉันอยู่ยุโรป สักวันหนึ่งฉันจะไปเที่ยวกรุงเทพให้ได้ คอมเมนต์ต่อมา เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นสถานีรถไฟในประเทศไทย มันสวยมาก และสะอาดมากเมื่อเทียบกับที่อื่น คอมเมนต์ต่อมา ฉันคิดถึงประเทศไทยมาก ผลจากโควิดทำให้กระทบต่อการเดินทาง ฉันคิดถึงสภาพอากาศและอาหารริมทางในเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมา เวลาฉันไปต่างประเทศ ถ้าหากในประเทศนั้นมีรถไฟใต้ดิน ฉันชอบการเดินทางด้วยรถไฟใต้ดิน จะได้เห็นวิธีการเดินทางของคนในพื้นที่ คอมเมนต์ต่อมา ว้าว มีอะไรอีกมากมายในกรุงเทพที่ต้องไปดู ฉันเป็นคนเอเชีย แต่ฉันไม่เคยไปเมืองไทยเลย คอมเมนต์ต่อมา ฉันอยู่ในกรุงเทพ ฉันชอบรถไฟฟ้า มันใช้งานง่าย บางครั้งการจราจรในกรุงเทพก็แย่มาก รถไฟฟ้ามันช่วยได้มากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพมีรถไฟลอยฟ้าสุดเจ๋งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมา สายเคเบิลในประเทศไทยมีเยอะเหมือนในเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพมีการคมนาคมที่ดี คนไทย พวกเขาทำได้ดีมากๆ คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่ฉันอยู่ในกรุงเทพ ช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือน ฉันมักจะใช้รถไฟฟ้า ซึ่งเป็นประโยชน์มากในการเดินทาง คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักกรุงเทพ แต่ในเรื่องสายไฟมันยุ่งยาก ดูแล้วตาลาย เคยเห็นในบางแห่งอยู่ต่ำถึงพื้นก็มี ซึ่งมันไม่น่าจะปลอดภัย คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบกรุงเทพ พัทยา รวมถึงประเทศไทยทั้งหมดด้วย คอมเมนต์ต่อมา สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สะอาดจัง ฉันรักประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ความสะอาดของสถานีรถไฟฟ้าในกรุงเทพทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ ฉันสงสัยว่าถ้าหากเป็นสถานการณ์ปกติจะเป็นอย่างไร หากไม่มีการคุกคามของโควิด คอมเมนต์ต่อมา ป้าของฉันไปอยู่ที่ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้ว เธอบอกว่าเมืองไทยสวยงามและสะอาดมาก แม้แต่อาหารข้างทางก็อร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมา ฉันเป็นคนต่างชาติที่ทำงานในประเทศไทย ฉันได้สัมผัสรถไฟฟ้าสายใหม่แล้ว มันน่าทึ่งมาก พวกเขาก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมา กรุงเทพเป็นสถานที่ที่สวยงามและมีสถานีรถไฟฟ้าสะอาดมาก รวมถึงวิวข้างทางก็น่าตื่นตาตื่นใจมาก คอมเมนต์ต่อมา ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยไปกรุงเทพ แต่ฉันก็รักสถานที่และวิธีที่พวกเขาจัดการกับสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ได้ มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฉันไม่เคยไปประเทศไทย แต่ได้ดูผ่านคลิปและรูปภาพต่างๆ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้ว ประเทศไทยสวยงามมาก ฉันอยากไปที่นั่น กรุงเทพมีระบบขนส่งสาธารณะที่ทันสมัย สถานีสะอาด ดูน่าตื่นตาตื่นใจ ฉันหวังว่าสักวัน ฉันจะได้ไปเที่ยวประเทศไทยในไม่ช้า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติต่อประเด็นรถไฟฟ้าของไทย เมื่อได้ดูคลิปจาก YouTube แล้ว ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ